เป็นอะไรตาย
หอยหนีบตาย
หนีบที่ไหนอ่ะ
ลิ้น
มึงเคยเหรอ
ไม่เคยครับ
แล้วมึงทำยังไง
อะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นกระผมถ้าไม่รู้จักว่าพ่อแม่เขาเป็นใครกระผมฉันจะแนะนำให้ผู้หญิงสี่คนเมื่อกี้นี้คือลูกสาวของฉันพระประยูรวงศ์พระเจ้าค่ะ พ่อดีกว่า
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีจ้ะพ่อ
พ่อครับ
เฮ้ยมึงสกปรกแล้วเข้ามา
สกปรกอะไรล่ะพ่อ
เป็นของเสีย
ไม่เสียหรอก
ทำไมอ่ะ
มันมีสารกันบูด ลิปสติกพ่อ
อ๋อ
ครับ
ไปไกลๆ
เฮ้ยเฮ้ยก่อน
ครับ พ่อ
เป็นพ่อใช่ไหม
พ่อลูกกัน
เฮ้ยก็ดีแล้วพระประยูร จะได้ไม่เสียเวลาพูดกันง่ายๆสั้นๆตรงๆไม่อ้อมค้อม ชอบลูกสาวขอเป็นคู่แต่งงาน
อ่า
นี่ขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอพระเจ้าค่ะ
พูดกันง่ายๆเว้ากันซื่อๆขอเลย
ถ้าขอกันง่ายๆแบบนี้กระหม่อมฉันก็ตอบกันแบบง่ายๆกระหม่อมฉันไม่ยกให้พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อ่ะยังไงแกแกไม่อยากเป็นพ่อตาเจ้าไหมฮะ
เออเป็นพระตาเจ้าไม่ชอบแล้วแกอยากครองตำแหน่งท่านหอยเหลือง
เฮ้ย โหหลวง
โหดก็โหดดิ
พระประยูรคิดสมัยอนาคตลูกสาวจะไปได้สวยแล้วกลับมาตอบใหม่ด้วย
ตอนดูในวังไม่เกลียดเราอย่างนั้นอย่างนี้ พอทีนี้มาเจอลูกสาวเรา ชอบลูกสาวเราเขาแล้ว